หมูเด้ง
หมูเด้ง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 
หมอมาหาแล้วนะ ก่อนจะเจอหมูเด้ง เราต้องเจอละมั่งก่อน โอ้มีเยอะเลย
ตัวนี้ประมาณ 60 ตัวครับ
อุ้ยตายไม่ใช่ฉัน อุ้ยตายอย่ากินฉันสิลูฟี่ อุ้ยตายแล้วใช้อยู่อย่างนี้ทั้งวันเลย น่ารักเนาะ
จะขอให้ทูลกระหม่อมเนี่ยตั้งชื่อกับน้องทั้งสองตัวด้วยครับ
แม่ตั้งชื่อให้ดูปาก กินหน่อย น่ารักมากเลย น่ารักกับในรูปอีกเริ่มชมพูน่ารักอยากจับอันที่จริง เดินมาแล้วเดินมาแล้ว Princess Vlog EP นี้หม่อมพามาหาซุปตาระดับโลก ดังสุดๆ รันทุกวงการไม่ว่าจะเป็นวงการฟุตบอล บาสเกตบอล อเมริกา คอนเสิร์ตระดับโลกสำนักข่าวต่างชาติ แล้วก็อีกหลายวงการ ใครๆก็รู้จักหมูเด้งทำไมถึงไวรัลขนาดนั้นตามมาหาคำตอบกัน สวัสดีค่ะ วันนี้จะได้เห็นน้องเด้งๆให้ดูไหม
ได้เห็นแน่นอนครับ
กฎของการเข้าชมหมูเด้งมีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยก็คือไม่ขว้างปาสิ่งของลงไปในส่วนแสดงของน้องหมูเด้ง 2 ก็คือ
ไม่ตะโกนดัง
ไม่ส่งเสียงดังไปให้เขาทำการรบกวนน้องหมูเด้งครับ
แล้วคิดหรือเปล่าว่าน้องจะดังได้ถึงขนาดนี้
ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับว่าน้องจะมีชื่อเสียงโด่งดังได้ขนาดนี้ครับ กระแสของน้องหมูเด้งเนี่ยตอนนี้นะครับรันไปทุกวงการจริงๆนะครับ
ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้เมืองไทยเราเนี่ยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยครับตอนนี้
แต่เขาน่ารักจริงๆเนาะ
น่ารักมากๆครับ
ไม่ต้องใช้เงินก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศได้
ใช่ครับ ตรงนี้เราไม่ต้องใช้เงินในการไปโปรโมทให้กับประเทศไทยเลยครับ เราโปรโมทผ่านน้องๆที่เป็นพี่ keeper ในการดูแลสัตว์ตรงนี้เลยครับ
ตอนนี้เลยมีคนมาเต็มเลย
ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวสวนสัตว์ค่อนข้างเยอะครับต่อวัน
แต่ส่วนมากเป็นคนไทยนะ
คนไทยประมาณ 80 ครับ ต่างชาติก็มาจากรัสเซีย จีน แล้วก็อเมริกาครับ ประมาณ 20% ที่เป็นต่างชาติ
แล้วหมูเด้งจะได้เป็นประธานาธิบดีไหม
ตอนนี้ถ้าในผลโหวตเนี่ยที่เราดูในโซเชียลเนี่ยก็ถือว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่แซงทั้งทรัมป์และแฮร์ริสไปนะครับ
เราเตรียมส่งหมูเด้งไปแล้ว
เราเตรียมคู่มือให้เขาศึกษาแล้วครับว่าเขาจะเป็นประธานาธิบดีได้อย่างไร
ใช่ ก่อนจะเจอหมูเด้งเราต้องเจอละมั่งก่อนละมั่งอย่ากลัวเรานะเราพูดค่อยๆบายบายบาย
เราสามารถป้อนอาหารน้องเขาได้ครับ
มากินอาหารมากินอาหาร
ตรงนี้เราจะเป็นเพศเมียทั้งหมดครับ
ตัวเมียหมดเลย
เป็นสมาคมแม่บ้าน
ตัวผู้
ส่วนสมาคมพ่อบ้านจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ
อ๋อ แล้วไม่พ่อบ้านไม่อยู่กับแม่บ้านเหรอ
เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราเอาตัวผู้ขึ้นมาเนี่ยเรามีความเสี่ยงที่ละมั่งจะทำร้ายนักท่องเที่ยวได้ครับ
อ๋อแล้วมั่งตัวผู้มันดุแล้ว
ครับเขาจะมีเขามีอะไร ส่วนละมั่งเพศเมียเนี่ยจะไม่มีเขาครับ
อ่ะเชิญเพื่อนๆมาสิคะเพื่อนๆมาแล้วเข้า
มาแล้วลูกมา
มา
มาหาทูลกระหม่อมแล้วลูก
เขาชอบกินกล้วยไหม
กล้วยได้อยู่ครับท่าน ให้ทั้งเปลือกได้เลยครับ
มาเร็ว
มาลูกมา เข้ามาเร็ว เยอะๆเร็ว
ถิ่นกำเนิดข้าจริงๆคืออยู่ที่ไหนคะละมั่งเราเนี่ย
ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่2สายพันธุ์ด้วยกัน ทั้งสายพันธุ์ตะวันตกก็คือฝั่งพม่า สายพันธุ์ตะวันออกเนี่ยจะอยู่ฝั่งกัมพูชา จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
แต่ก็มีเยอะไม่สูญพันธุ์ใช่ไหม
ไม่สูญพันธุ์ครับ ตัวนี้เรามีโครงการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วย
แล้วเขาไม่มีชื่อเหรอคะเนี่ย
ก็จะมีชื่อบางตัวที่พี่เลี้ยงสามารถจำได้จำไม่ได้เราก็จะดูจากบัตรประชาชนของเขาตรงนี้
แล้วน้องชื่ออะไรอ่ะ อ่ะกินให้อ้วน อ่ะนี่ มาสิมาสิ ขนก็ไม่นิ่มนะขนแข็งกินน้องมันม่วงนะคะจะกินน้องมันม่วงโอ๊ยตายแล้วบ๊ายบายสนุกไหมคะมันม่วงมาเที่ยวสวนสัตว์ด้วยไม่กล้ามาเองเดี๋ยวกลัวหมูเด้งจะสวบ
ตรงนี้จะเป็นส่วนแสดงชะนีมงกุฎนะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยชะนีจะเป็นสัตว์ที่กลัวน้ำน้องเขาก็จะอยู่แต่ข้างบนอย่างเดียว
อ่ะ น้องหายไปไหนหมดแล้ว
แต่ลิงจะว่ายน้ำเป็นครับส่วนชะนีนี่ว่ายน้ำไม่เป็นเขาก็จะร้องผัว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 ครับ
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ใช่ เราจะมาดูเพนกวินกันอ่ะ <laughs> แล้วเพนกวินเป็นเหมือนอีกไฮไลท์หนึ่งของสวนสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพาเลทเพนกวินเนี่ยถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลยที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยไม่สามารถพลาดการชมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยครับ มาแล้วครับ
มันเล็กๆนะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์ฮัมโบครับซึ่งอยู่ทางอเมริกาใต้ของโลกครับเราให้ keeper เราเนี่ยเรียนรู้กับเขาแล้วก็เราจะมีเหมือนกับบัตรประชาชนที่อยู่ตรงปีกเขาครับคล้ายๆกับ QR code เหมือนกับเป็นชื่อเขาเป็นการจดจำได้ง่ายเวลาเราให้การรักษาหรือว่าให้วิตามินต่างๆตัวนี้ประมาณ60ตัวครับนักท่องเที่ยวสามารถมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตรงนี้ได้สามารถขึ้นไปป้อนอาหารให้กับนกเพนกวินได้ครับ
โอ้มีเยอะเลย โอเคเพนกวินเพนกวินเพนกวินเดินเดินสวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้วมันจะ <laughs> หิวไหมหิวไหมว้ายตายอย่าเยอะอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันน่ารักมากเลยแล้วฝึกนานไหมเนี่ย
ก็ใช้เวลาในการฝึกพอสมควรเหมือนกันครับหลายเดือนกว่าเราจะประสบความสำเร็จตรงนี้
โอ้อร่อยมากอร่อยมาก
คือโดยพฤติกรรมเนี่ยถ้าเราให้ตรงหางเขาก็จะกลับหัวเอาหัวปลาลงครับ
อุ้ยตายไม่ใช่ฉัน อุ้ยตายอย่ากินฉันสิไม่ต้องกินมันม่วงนะกิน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 อุ้ยตายจวนหมดแล้วนะ
เอาเสร็จแล้วว่ายน้ำโชว์ทูลกระหม่อมหน่อยลูก
ไปว่ายน้ำได้แล้วไม่มีแล้วตบมือ บ๊ายบาย
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนแสดงของคาปิบาร่าที่เราอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถลงไปทำกิจกรรมร่วมกับสัตว์ได้
มาจากประเทศไหนคะ
ทางอเมริกาใต้เหมือนกันครับ
อเมริกาใต้เหมือนกันเลย
ครับผม
อเมริกาใต้นี่มีสัตว์เยอะนะ
ครับอันนี้เขาเป็นมิตรกับแม้กระทั่งศัตรูของเขา
อ๋อเขาเป็นมิตรกับศัตรูด้วย <laughs> ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรไงเขารู้หนูชื่ออะไรคะฮัลโหลฮัลโหล
เป็นมิตรกับคนทุกคนครับ ครับ จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมสามารถจำได้ก็คือลูฟี่ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่รับแขกนักท่องเที่ยวมาเนี่ยลูฟี่จะเข้ามาหาตลอดเลย
อ๋อ ลูฟี่เหรอ
ครับ
ลูฟี่จะไปไหน
มาลูกมา
มาลูกมากินมากินอาหารกินอาหารหน่อยนะลูกตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียเนี่ย
กินอาหารมาเร็ว ตัวใหญ่เนี่ยกว่าเพื่อนเนี่ยจะเป็นตัวผู้ครับส่วนตัวเล็กเนี่ยจะเป็นตัวเมียลูฟี่มา
ไหนลูฟี่มา
ลูฟี่มาลูก
ลูฟี่มานี
ลูฟี่มาลูกมาเนี่ย
่อย่าแย่งลูฟี่ลูฟี่มาใกล้ๆ
ทุกมีความสุขหน้าเดียวหมดเลยครับคุณกระหม่อม
หน้านิ่ง ทำไมถึงหน้านิ่งล่ะ
หน้าเขาเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างเดียวเลยครับ
ลูฟี่เป็นผู้หญิงผู้ชายลูฟี
ลูฟี่เป็นผู้หญิงครับ
่ ลูฟี่
เก่งมากลูฟี่
เก่งมากเก่งมากลูฟี่ลูฟี่
เก่งมากอร่อยเลย
อร่อยมากมากเก็บไว้กินนะ เก็บไว้กินนะเก็บ
ก็เดี๋ยว คุณเชิญไป
ฉันจับเธอได้ไหมเนี่ย
ต่อที่สล็อต
ลงไปอย่างนี้
ทางขวาเนี่ยครับจะเป็น คุณปู่แฟตซึ่งเป็นสล็อตตัวเก่าของเรา
คุณปู คุณปู่เดินเร็วๆทานอาหารก็ยังช้าเลย
ทางแฟนคลับก็จะบอกว่าคุณปู่ซิ่งแล้วเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกเล่นน้ำวิ่งเล่นอยู่เนี้ยเล่นน้ำสนุกสนานครับ
อ๋อแล้วนะ เราจับตัวเขาได้ไหม
ตรงเนี้ยเป็นโซนที่ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวสัมผัสกับตัวสัตว์
อ๋อไม่จับใช่ไหมเขาดุเหรอ
อาจจะทำร้ายนักท่องเที่ยวได้แล้วก็เลยไม่อนุญาตให้สามารถจับตัวเขาได้
ทำไมเขาช้าอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ต้องการเสียพลังงานเพราะเขาจะได้อายุยืนด้วยไงเขาอายุยืนไหม
ก็ตัวนี้ถือว่าแก่มากแล้วครับ
แก่แล้ว
20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้
ปู่ทูลกระหม่อมไปก่อนนะ
ไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวทูลกระหม่อมจะมาเที่ยวชมใหม่
แล้วน้องเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เราได้รับอนุญาตจากองค์การสวนสัตว์เนี่ยให้นำเข้ามาเอามาจากอเมริกาใต้ครับ
อเมริกาใต้เลยเหรอ
ครับนำเข้ามาเพื่อที่จะมาเพาะขยายพันธุ์กับสล็อตตัวเดิม
ตัวเดิมคือคุณปู่แฝดใช่ไหม
คุณปู่แฟตโดยธรรมชาติเนี่ยครับสล็อตเพศเมียเนี่ยจะเป็นผู้เลือกเพศผู้
อ๋อ
เราก็เลยต้องเอาเพศผู้มา2ตัวเพื่อให้เขาได้มีโอกาสเลือก
ก็จะไม่เอาคุณปู่เพราะเขาไม่ชอบคนแก่
ครับ
ไม่เป็น daddy
<laughs>
น่าจะไม่สนใจใครแต่ปู่อาจจะชอบผู้ชายก็ได้เดี๋ยวเกิดชอบคนนั้นแย่เลย
ครับจะขอให้ทูลกระหม่อมเนี่ยตั้งชื่อกับน้องทั้งสองตัวด้วยครับ
อ๋อโอเคโอเคตัวผู้ให้ชื่อลีโอก็แล้วกันแล้วก็ตัวเมียให้ชื่อเอลซ่าเอลซ่าตัวใหญ่
เอลซ่าจะตัวใหญ่กว่า
ลีโอนะตัวนี้ชื่อลีโอตัวนี้ชื่อเอลซ่า แม่ตั้งชื่อให้ตัวผู้ชายชื่อลีโอตัวผู้หญิงชื่อเอลซ่า
แม่มะลิก็จะกินอาหาร
คุณแม่มะลิ
แม่เขาปัจจุบันได้59แล้วครับ
นี่ไม่แคระใช่ไหม
อันนี้ตัวใหญ่ครับเป็นฮิปโปพันธุ์ปกติเลยครับเป็น common hippo ครับอันนี้เป็นขาหมูครับเป็นฮิปโปใหญ่เหมือนกันหน้าสีอ่อนๆเนี่ยจะคือพี่ขาหมูครับเป็นเจ้าของเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งครับ
ขาหมู นี่พี่ สวัสดีค่ะพี่ขาหมู ดูปาก กินอะไรหน่อยสวัสดีค่ะหมู หิวข้าวใช่ไหมล่ะ
ครอบครัวหมูเด้งเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน7ตัวนะครับปัจจุบันเนี้ยที่เนี่ย5ตัวก็คือหมูหวาน
คือคุณ หมูหวานเป็นพี่ใช่ไหม
กัญญาหมูกรอบแล้วก็พี่หมูตุ๋นแล้วก็น้องหมูเด้งส่วนอีก2ตัวเนี่ยเราส่งไปที่สวนสัตว์ขอนแก่นกับสวนสัตว์อุบลครับ
อ๋อ ชีวิตในหนึ่งวันน้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ตื่นมาก็จะอาบน้ำกินอาหารกินนมแม่
กินนมแม่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ครับช่วงนี้ยังกินนมแม่อย่างเดียวตอนนี้กำลังฝึกเคี้ยวอยู่กับคุณแม่เขาครับ
แล้วน้องจะเด้งให้เห็นเช้ากับบ่ายแค่นั้นเหรอ
ใช่ครับจะมีช่วงเวลา8โมงเช้าเนี่ยที่พี่เลี้ยงเขาเข้ามาทำความสะอาดอาบน้ำอาบท่านะครับแล้วช่วงบ่าย2เนี่ยให้หญ้ากับคุณแม่เพื่อเสริม
เสริมกำลังเหรอ
นมเสริมอะไร
มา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 หมูเด้ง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 
นี่ก็จะเป็นแม่โจน่ากับน้องหมูเด้งแล้วครับ
คุณแม่สวัสดีหมูเด้งหนูยังไม่หลับใช่ไหม
หนูหมอมาหาแล้วนะลูกนะ
แต่เขาก็ตัวเล็กนะอย่าเพิ่งหลับสิ
หลับหมดไม่สนใครมาเลยนะหมูเด้งนะ
แล้วคุณแม่เขาไม่นอนบ้างเหรอ
ก็นอนครับส่วนมากจะนอนช่วงกลางคืนครับเขาจะพากันลงไปนอนแช่ในน้ำในช่วงเวลากลางคืน
เออดี
เป็นพี่ที่โดนสวบบ่อยๆครับ
โดนสวบตลอดเวลา
เวลาลงไปให้อาหารเขาก็จะให้สวบเข่าสวบอะไรครับ เมื่อวานเราเพิ่งตรวจสุขภาพและชั่งน้ำหนักไปครับก็สุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็น้ำหนักก็อยู่ที่
อ๋อ
32.7 กิโลครับ
แล้วคุณแม่เขาหนักเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ200ครับ
ตัวเล็กนะตัวนึงก็ตัวใหญ่กว่านี้แล้วตัวเขาเหนียวเหนียวมา
เหนียวครับ
เป็นอะไรเป็นเหงื่อเขาเหรอ
เป็นเหงื่อเขาครับพอเวลาถูไปถูมามันจะกลายเป็นเมือกครับก็จะเหนียวเหนียวลื่นๆอย่างเงี้ย
อยากจับหมูเด้ง คุณแม่ค่ะ wake up นะคะ
จะเห็นว่าปากของน้องเนี่ยเขาจะกินมูลของแม่เขาเพราะว่าเขาจะมีแบคทีเรียลงไปช่วยย่อยอาหารเพราะตอนนี้ระบบย่อยอาหารของน้องเขายังไม่ดีเขาก็ต้องใช้แบคทีเรียลงไปช่วยย่อย
อ๋อ อ๋ออย่ามาจับหนูเขาบอกอย่าจับอย่ามาจับก้นหนูสิคะหนูผู้หญิงแล้วจะจับก้นหนูได้ไงไม่เอาไม่อยากมาจับอันก้นหนู
คืออัตราการเจริญเติบโตของน้องหมูเด้งเนี่ยน้ำหนักตัวเพิ่มวันละ300 กรัมต่อวัน
ตอนที่คลอดมาตัวแดงๆ
ใช่ครับตอนที่ออกมาได้3วันเราชั่งปุ๊บ5กิโลวันนี้เป็น 32.7 กิโลครับเมื่อวานครบ3เดือนพอดี
โอ้ น่ารักนะ
ครับ
มานี่มานี่หนูนี่น่ารัก
ตอนนี้ก็ซ้อมแบบเคี้ยวทิปก่อนครับยังกินไม่ได้ก็เคี้ยวทิปไป
ซ้อมกินใช่ไหม คือทิพย์แล้วเขาก็คายออก
คายออกครับฟันก็ยังไม่มีครับ
แต่ทำตามคุณแม่
ใช่ครับ
แต่เขารักแม่
ตามติดแม่เขาตลอดเลยถ้าคุณแม่เดินไปเขาก็จะเดินตามเขาจะไม่ให้ห่างคุณแม่เลยครับคุณแม่เขาเนี่ยครับมื้อเช้าเนี่ยเราให้พวกผักผลไม้ส่วนมื้อเย็นจะเป็นหญ้า
ย่า
ครับเป็นหญ้าสดเรามีการเสริมใบไม้ด้วยเพราะว่าในธรรมชาติฮิปโปแคระจะต้องกินใบไม้ในธรรมชาติ
ใบไม้อะไรก็ได้เหรอ
ครับผม
เหตุเริ่มต้นตั้งแต่พี่หมูเด้งเหรอ
ตั้งแต่ขาหมู
แต่หมูเด้งเขาอ้วนกว่าคนอื่นว่ะ
ประมาณเท่ากันครับ
เท่ากันเหรอให้10 คะแนนเลยให้คะแนนเต็มมาถ่ายรูปก้นหนูสิ อยากให้ใส่บิกินี่แต่ไม่รู้จะใส่ยังไงนั่นพ่อเขา
ครับเป็นพ่อเขา
แม่เขามีผัว2 คนนะเอาแล้วผัวคนแรกตายไปเหรอ
ตายไปครับแล้วก็
อ๋อก็เป็นแม่ไม้
ได้ตัวโทนี่มาโทนี่เราก็เอามาผสมแล้วเขาก็ให้ลูกมา7ตัวแล้วครับตอนนี้
โอ้เขาไม่เกิดที่นี่
ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยได้รับมาจากสวนสัตว์สิงคโปร์ครับเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วแล้วเราก็เพาะขยายพันธุ์มาเรื่อยๆในสวนสัตว์เนี่ยมีอยู่ประมาณ350ตัว
เขาเกือบสูญพันธุ์แล้วนะ ไหนเธออยู่ไหนล่ะ หนูไม่มีแรงจะให้หนูเดินได้ไงหนูไม่มีแรงนะคะน่ารักมากเลยน่ารักกับตัวในรูปอีกร่ำชมพูน่ารักเขามีลายเมคอัพของเขานะรู้เปล่าหมูเด้งรู้เปล่าเราดังที่สุดแล้วน้องน่ารักมากเลยอยากจับอันที่จริง
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยฮิปโปแคระนี่ครับเป็นสัตว์ดุร้าย
เป็นดุร้ายเหรอ
ครับแต่ว่าเราให้พี่ keeper เนี่ยสามารถเข้ามาดูแลได้ครับ
แต่คนอื่นก็ไม่ได้มาจับใช่ไหม
ใช่ครับถ้านักท่องเที่ยวทั่วไปเห็นในธรรมชาติก็ไม่ควรเข้าใกล้เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้
อุ้ยตายแล้ว
แต่ว่าในสวนสัตว์เนี่ยพี่เลี้ยงสามารถเข้าใกล้ได้เพราะว่าเขาต้องดูแลสุขภาพ
เขาเคย เหมือนเขารู้จักกันเลย
ครับ
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเราเห็นเขาเดินมาแล้วก็เดินไปหมูเด้งแม่ไปไหนอ่ะแม่อย่าทิ้งหนูไปสิ แต่บางตัวก็ไม่แก้มสีชมพูนะ
ครับ
แต่หมูเด้งก็คงแก้มสีชมพูตลอดไปใช่ไหม
ครับใช่ครับจะเหมือนคุณแม่เขาเลยครับ
แล้วจะให้คุณแม่มีลูกอีกไหมเนี่ย
คิดว่าจะให้มีอยู่ครับเพราะว่าในธรรมชาติแล้วเนี่ย
เขาก็มีไปเรื่อยๆนะ
ครับเราจะให้เขามีเพราะว่าเพื่อเป็นการอัพสายพันธุ์ไปด้วยเพราะในประเทศไทยเนี่ยที่มีอยู่ในทั่วไปขององค์การสวนสัตว์เนี่ยเป็นพี่น้องกันหมด
มันพี่น้องกันหมดเลย
ครับผมเราจะต้องเอาตัวที่เป็น
ต้องเอาตัวอื่น
ใช่จากต่างประเทศมาเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันสับเปลี่ยนสายพันธุ์
ต้องเอาตัวผู้มาเหรอ
ครับ
แล้วตั้งแต่มีหมูเด้งคนมาสวนสัตว์เยอะมากกว่าเดิมกี่เท่า
ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งเป้าคนเที่ยวไว้อยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าคนแต่มีนักท่องเที่ยวมาเนี่ย 160,000 คนก็ถือว่าเท่าตัวหนึ่งเลยครับที่เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์ตรงนี้
อ๋อ ที่สวนสัตว์เสียค่าเข้ายังไงบ้าง
ผู้ใหญ่เนี่ยชาวไทยเนี่ย200 บาทนะครับเด็ก 40 บาทชาวต่างชาติเนี่ยผู้ใหญ่ 350 เด็ก 80 บาทครับเดี๋ยวก็จะพาทูลกระหม่อมไปนำชมเกาะมาดากัสการ์
มาดากัสการ์เขาอยู่บนเกาะนู่น
อันนี้เราใช้พลังงานคนในการพาข้ามไปครับก็คือเป็นคนชักแพ
อ๋อตัวลิเมอร์
เขาเกาะเนี่ยอย่าไปตกใจเขาไม่ทำร้ายเราไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเขาจะโดดมาเกาะเราปุ๊บเขาจะหยิบอาหารทานเอง
อ๋อให้เอาเยอะอยู่เองใช่ไหม
ขอให้เราจับถ้วยแน่นๆครับ
แล้วนี่มีกี่ตัวเนี่ย
23 ตัวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว
ขึ้นลูก ไปแล้วครับคุณหม่อมครับ
ว้ายตายแล้ว
น่ารักไหมลูก
มานี่มากินแล้ว ว้ายไป
มาแล้วครับ
ไม่กลัวนะน่ารักนุ่มๆเขากินเขากินตายแล้ว อ่ะกินคนละอันไม่ต้องแย่งกันนะคะน่ารักมากใส่อยู่อย่างนี้ทั้งวันเลย น่ารักเนาะ น่ารักน่ารักมากเลยค่ะ อ๋อไปแล้วเคยเห็นเหมือนกันนะแต่เห็นที่ซูแต่เห็นไกล
รัสเซียจะชอบตรงนี้มากครับแล้วเข้ามา
ๆมันสวยนะ
น้องๆ keeper ผมก็พูดรัสเซียได้หมดแล้วครับ
พูดภาษารัสเซียเป็นไหมเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวไม่ใช่ เขาชอบท่านผอ.นะ
ครับผมลงมาบ่อยครับ
เราคงรู้จักกัน
ผมจะลงมาทำกิจกรรมร่วมกับสัตว์บ่อยครับเขาก็เลยจะคุ้นเคยจำกันได้อะไรกันได้
ตัวนี้มันตัวผู้อุ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะอ่ะมาแบ่งกันเขากินแต่แครอทใช่ไหม
ใช่ครับยิ่งองุ่นยิ่งของโปรดเลยครับ
อ๋อต้องกินผักบ้างสิเดี๋ยวไม่สวยนะหมดแล้วบ๊ายบาย
จะมีตัวใหญ่ๆร้องเพลงอยู่ครับ
ร้องเพลงอ่ะโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เราต้องร้องเพลงฝรั่งบ้างมั้ง
ครับ จะมีน้องๆตัวเล็กๆอยู่ใน
ตัวเล็กๆนี่
นั่นนู่น
หรือมันออกลูกมาแล้วนะ
ใช่ครับเพิ่งฟักออกมาเป็นตัวครับ ได้ไม่เกิน3 เดือนครับโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะยืนหลับยืนขาเดียวอย่างเงี้ยครับเป็นการพักผ่อนแล้วก็พับคอลงมาตัวนี้จะเต้นรำนะ
อ๋อ ฮัลโหลเต้นระบำเลย
ลูกมา
ดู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 ลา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 
เร็วมาเร็ว
เต้นระบำหน่อยหนู
มาลูกมาเนี่ยเขาจะหันหัวอย่างเงี้ยครับเต้นรำซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหันซ้ายหันขวาตามเลย
เต้นระบำดูดูดู เออเต้นนะเต้นนะเต้นนะเต้นอยู่ตัวเดียวตัวอื่นไม่เต้นเลย
ใช่ครับจะมีตัวเดียวที่รับแขกที่สุดเลยครับตัวนี้ต่างชาติมาตบมือปุ๊บก็จะรับแขกต่างชาติรับแขกรัสเซียเต้นตลอดเวลาเลยครับ
ท่าทางเขาแบบดูสง่า
ใช่ครับใหญ่ตัวเป็นสง่าแล้วก็กางปีกสวยมากเลยครับอย่างเงี้ยบางจุดเราก็อนุญาตให้นักท่องเที่ยวใช้เสียงได้อะไรได้อย่างเงี้ย
เพราะเขาชอบเสียงใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็มีความสุขกับการที่ได้ยิน
bye bye แล้วเขาชื่ออะไรตัวที่เต้นมาเนี่ย
หันษาครับ
หันษา
น้องหันษา
แล้วนอกจากเรื่องความน่ารักของสัตว์ที่นี่ยังมีเรื่อง dark อะไรบ้างหรือเปล่า
เป็นความเข้าใจผิดของคนทั่วไปที่ว่าสวนสัตว์เนี่ยเอาสัตว์มากักขังอยู่ในพื้นที่เหรอ
เป็นดราม่า
ทรมานหรือเปล่าเอามาทำอะไรหรือเปล่าในเชิงลบมาตลอด
แต่ถ้าไม่มีสวนสัตว์มาคอยเพื่อประชากร
เพื่อประชากรให้กับสัตว์
มันก็คง
สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติบางตัวแล้วด้วย
สูญพันธุ์ เพราะธรรมชาติเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่ครับ
คลิปนี้ก็ยังมีเรื่องราวหมูเด้งแต่มาพร้อมกับแก๊งเพื่อนตัวอื่นๆกับอีกแง่มุมของสวนสัตว์ที่ไม่ได้มีแค่ความน่ารักจะเป็นยังไงไปชมกันต่อเลย
อันนี้บ้านของแรดครับถ้าไม่แรดอยู่ไม่ได้ครับ
อุยตายเราบอกว่าแรดนิดหน่อยได้อย่าแรดมาก
เพศผู้แต่ชื่อสมหญิงครับ
ทำไมชื่อสมหญิงอ่ะสมหญิงมีเมียยัง อู้ทุ่งใหญ่มากทุ่งหญ้าสวาน่าใหญ่มาก แล้วถ้าสัตว์ป่วยเราดูแลเขายังไงแล้วมีเลี้ยงไว้เพื่อปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติไหม โอ้สวยนะช้างอ่ะโอ้ ว่ายว่ายว่ายพายเขาเขียว
ที่ว่ายน้ำเมื่อสักครู่
อ๋อว่ายน้ำเก่งมาก โอ้ อยากกินเราอ่ะ